ครับผม สวัสดีครับ บุญส่ง Channel พยัคฆ์ล้านนาพาทัวร์ชีวิตในต่างแดนครับผม ปะกั๋นแหมแล้วครับผม วันนี้ปามาผ่อต้นเกาลัดครับ เกาลัดเกาหลีครับผม เฒ่าแก่ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านนี่ครับ สองสามเก๊าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อมันเป๋นจาใดครับ ต้นเกาลัดเกาหลี มันจะมีต้นพลับตวย มะตัน พุทราจีนนะครับผม มะตันก็มีครับ เดี๋ยวปาผ่อครับเนาะ ว่ามีเก๊าไม้หยังพ่องครับ อยู่รอบบ้านนี่ครับผม ไปติดตามกั๋นเลยครับผม ครับผม เนี่ยครับ บ้านเฒ่าแก่อีกมุมหนึ่งครับผม มาอยู่ด้านบนครับ เดี๋ยวจะปาไปผ่อต้นเกาลัดครับผม เนี่ยครับ ไกลๆ มันเป๋นแบบนี้เนาะ เหมือนมะเงาะเลย แต่ว่ามะเงาะก็บ่แม่นครับ มันเป๋นหนามนี่ เวลาเดี๋ยวถ้ามันใน โอ้ เนี่ย ปักมือเจ็บเลยครับเนี่ย เหมือนตะบองเพชรเลยครับ เป๋นหนามแบบนี้เลย เกาลัดญี่ปุ่นก็น่าจะเป๋นแบบนี้ครับผม เกาลัดญี่ปุ่น เกาลัดเกาหลี ผมบ่ฮู้เหมือนกั๋นเนาะ ว่ามันเป๋นพันธุ์ของหยังครับ แต่หันอยู่นี่ มีสองสามเก๊าครับ ก็เลย มันแปลกต๋าดีครับผม ก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมครับผม เผื่อบางคนอาจจะบ่เกยหันเนาะ คนอยู่บ้านเฮานะครับเนาะ ผมก็อัปเดตหื้อผ่อว่ามันเป๋นจาใดจาใดครับ ผลไม้บ้านเขา นี่เกาลัด เกาลัดที่เปิ้นเอาไปคั่วกิ๋นบ้านเฮานะครับผม เกาลัด แต่ว่าของจีน ของบ้านเฮามันเป๋นของจีนนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่า มันจะเป๋นหน่วยจาอี้ของจีนนะ นี่ครับ อันนี้เก๊าใหญ่อยู่ครับผม ลูกหลายเลยครับ คงจะได้กิ๋นอยู่มั้งครับเนาะ ก็หน่วยสองหน่วยครับผม <laughs> อยู่ใก้บ้านนี่ ได้จิ้มแน่ครับ มันเป๋นจาใด เกาลัดนี่ นี่อีกเก๊านะครับผม นี่ลูกดกขนาด นี่เดี๋ยวถ้ามันแก่มา มันจะเป๋นสีน้ำตาล เจ็บนะครับนี่ ผมเกยหันเขาขายอยู่ตลาดนัด ปี๋แล้ว หัวมันเก๊ามันเป๋นจาอี้นะครับเนาะ มาอยู่ฟาร์มงัวเลยได้หันต้นเกาลัด เออ มันเป๋นจาอี้ เดี๋ยววันหน้าไปบ้านจะได้เอาเม็ดมันไปปลูกอยู่เนี่ย จะติดเม็ดมันไปปลูกอยู่ครับ เกาลัดนี่น่าจะปลูกได้อยู่ครับ บ้านเฮา ตางเหนือครับผม ปลูกได้อยู่แล้ว อากาศมันเย็น อันนี้เก๊าน้อยครับ นี่เก้าหน่อย เก้าหน่อยก็มีหน่วยเห็นเด้อนะ นี่แม่นหมดเลยครับผมมี3เก้าครับผมเกาลัก เดี๋ยวจะพาไปหอเก้ามาพับนะครับเนาะ มาพับ ญี่ปุ่นแต่ปลูกที่เกาหลีครับผม นี่ครับต้นพับ ปลูกรอบบ้านเลยครับต้นพับมีหลายเก้าเหมือนกัน นี่เก้าหนึ่ง มันตันสุกเตือนเนาะมันดิบอยู่ครับนี่นี่เนาะหันลูกมันก็เดี๋ยวจะพาไปหอไกลๆครับ อันนี้ต้นทับทิมครับผม ทับทิมก็มี คล้ายๆบ้านเฮาเหรอครับผมผลไม้ มีบางอย่างที่บ่เหมือน อันนี้ย้อนแสงเนาะเดี๋ยวผมพาไปหอ มุมดีๆครับ นี่ครับหอเองมันบ่มีหน่วยนะแต่ของหอใกล้ๆ เข้าไปใกล้หน่วยหลายขนาดครับเนี่ยมันดิบอยู่ครับ อันนี้พับแบบนี้นี่กินตอนสุกจัดนะครับเนาะ ถ้าบ่อันก่อน มันกำลังสุกเนี่ยมันกำลังสุกปลูก เปลือกเหลืองเนี่ยเอาไป เนี่ยตากแห้งครับเหมือนกล้วยกวนกล้วยตากผมปีแล้วผมลองเนี่ยพอแล้วโอ้ล้ำขนาดครับผม พับนี่ถ้าเขากินถ้ามันบอกกินแบบสุกแบบเละๆมันจะฝาดนะครับเนาะ พอเกยแล้วครับ แต่ถ้าพับแบบนี้เนี่ยหน่วยมันจะแบนๆเห็นปะ หน่วยมันจะบ่เหมือนตะกี้นะ ถ้าแบบนี้เลยมันสุกเนี่ยกินได้เลยถ้ามันเปลือกเหลืองเนี่ยกินได้เลยครับผม หวานเหมาะผมก็ชอบกินครับเนี่ย พับแบบนี้เดี๋ยวหอดหน้ามันหลายๆมานี่ถูกครับ จานละ5,000 วอนเอง ซื้อมากินโอ้ อันนี้ไม่ต้องได้ซื้อหรอกนี่อยู่นี่ก็มีปลาเลอปลาเตอ คงจะได้กินอยู่มั่งสักลูกสองลูกเนาะ <laughs> อันนี้ปลูกอยู่หน้าบ้านเท่าแก่ครับ เดี๋ยวป้าไปขอมาตันนะครับเนาะ มาตันปลูกทั้งปูนครับ นี่ก็มาพับหมดเลยครับผม หลายขนาดเป็น10เก้านะครับมาพับ เพิ่นซื้อมาปลูกประดับบ้านเนาะไม่ค่อยกินหรอก คนรวยแบบนี้ส่วนมากคนซื้อมากินเป็นลังเป็นลังเลย เพิ่นมาดูแลแบบนี้หรอกนี่เพิ่นเอามาปลูกประดับบ้านมั้งใส่ นี่ครับพุทราจีน พุทราจีนหรือมาตั้นครับผม ผมก็กำลังหันข้างแรกนี่ครับผมมาพอด้วยกันครับ มีหลายเก้าเหมือนกันครับ หน่วยบอกไฟดกแต่ได้เนาะ เดี๋ยวปลาไปหอนี่เก้านี่ดกขนาดครับ มาตัน บักทันทัน อีสานเอิ้นว่าบักทันบักทัน เดี๋ยวขอใกล้ๆครับ พุทราจีนที่เพิ่นเอาไปแยะไอ้ นี่นะมั้ง ที่เพิ่นเอาไปแยะไอ้ผลไม้พุทราเชื่อมที่ว่า ของหวานหรือเปล่าเนาะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมก็บ่รู้จักเนาะ ฮู้แต่ว่ามันเป็นมะตันครับ เดี๋ยวต้องได้จิ้มอยู่แล้วล่ะครับมันจะเป็นจะได้ พาไปหอมมุมบนครับ ครับนี่ก็แม่นหมดเลยครับผมมะตันหมดเลย คงจะได้กินอยู่หรอกนี่บ่พับ โอเคครับเนาะคลิปนี้ พาชมบริเวณรอบบ้านพักครับผม นะครับเดี๋ยววันหน้าถ้ามันสุกเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พอใหม่นะครับเนาะ ว่าสุกแล้วมันเป็นจะได้ ตั้งนานนี่บ่ฮู้เป็นสวนหยัง <laughs> ตอนแรกผมว่ามันเพิ่นบ่ได้ปลูกหยังแต่ว่าอันนี้ออกมามันเหมือนกันหมดเลยฮะ เหมือนอ้อยปางบ้านเฮาเลยครับเนี่ย แต่บ่ฮู้เป็นอีหยังนะ จะว่าหญ้าก็บ่แม่นเป็นหยังมันขึ้นที่หมด เดี๋ยวรอพอครับผมก็บ่ฮู้เหมือนกันครับเนาะ อันนี้บ้านพักครับ นี่ห้องที่ผมพักครับผม โอเคครับเนาะมานาป้ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ